สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ Nuchy จะมารีวิวของกินนะคะ นั่นก็คือ มาม่านั่นเอง เป็นมาม่าที่เชื่อว่าเผ็ดที่สุดในโลก เผ็ดโคตรพ่อโคตรแม่เผ็ดนะคะ เผ็ดโคตรละเผ็ดเผ็ดไม่รู้จะเผ็ดยังไงนะคะ เดี๋ยวอันนี้นุชลวกเส้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ซอสเครื่องปรุงกันนะคะ มาน้ำนม มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะฉีกกันก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องสนใจนะคะว่าอยู่กับใครสนใจมาม่านะคะ นี่ บีบให้หมดซอง โอ้โห จะบอกว่า Nuchy เป็นคน ชอบกินเผ็ดนะคะ แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพริกเผา10 เม็ดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน คนแล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้มจนมากนะคะ เข้าเส้นเลยทีเดียว โอ้โห แต่กินไปกินมาก็อร่อยดีนะ เส้นแบบเส้นมันนุ่มมากนะคะเพื่อนๆ เส้นแบบ โคตรนุ่ม คำที่3แมงแสบเหงือก คำที่4นม เพื่อความอร่อยค่ะ เราลืมอ c เซสซอรี่ ร้อน แอร์เท่าไหร่วะเนี่ย คำที่7พรุ่งนี้อร่อยปากลำบากตูด หลังจากที่รีวิวไปแล้วจะบอกเพื่อนๆว่า มันไม่มีกลิ่นพริกใดๆเลยแต่แม่งโคตรละเผ็ด เผ็ดไม่รู้เผ็ดมาจากไหน โอเคเอาเป็นว่า มาม่าอย่างนี้ ความเผ็ด ให้ผ่าน โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า